ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ຊິມາຕອບຂໍ້ຄວາມທີ່ເຂົາເຈົ້າສົ່ງມາທາງອິນບັອກເຟສບຸກ ບ່າວຕິ່ງ ໄຊສົມບູນ. ເຂົາເຈົ້າສົ່ງມາຖາມກ່ຽວກັບຂໍ້ມູນແຂວງໄຊສົມບູນເນາະ. ດຽວຊິມາອ່ານສູ່ຟັງ. สวัสดีค่ะ ລາວເປັນຄົນໄທເນາະ ຜູ້ຍິງ. สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะ ว่าภูหัวโล้นสามารถเดินทางไปเที่ยวได้ถึงเดือนไหนคะ ໂອ້ ພູຫົວໂລ້ນເນາະ ມາທ່ຽວໄດ້ໃນຊ່ວງຕົ້ນເດືອນ 5 ຫາເດືອນ 12 ເດີ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນຈະເປັນຊ່ວງຝົນ ພູຈະຂຽວເນາະ. ອັນນີ້ຄືຄຳຖາມທີ່ວ່າເພິ່ນຖາມມາ. ຄຳຖາມຕໍ່ໄປ ถ้าไปต้นเดือนธันวา เดือน 12 ภูหัวโล้นยังเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวอยู่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วเนาะ ພູຫົວໂລ້ນຍັງຂຽວຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເດືອນ 12 ນີ້ຫຍ້າເລີ່ມຈະບໍ່ຢາກຂຽວແລ້ວເດ້ ເລີ່ມຕາຍ ແຕ່ວ່າກໍຍັງຂຽວຢູ່ເນາະ. ແລະທີ່ສຳຄັນ ມາທ່ຽວຍາມໜາວເນາະ ຊ່ວງເດືອນ 12 ເຮົາຈະເຫັນທະເລໝອກ ຖືວ່າມາທ່ຽວໄດ້ເດີ. ຕໍ່ໄປເນາະ ภูหัวโล้นเดินทางไปเดิน <laughs> ຂໍໂທດ ภูหัวโล้นเดินทางไปช่วงไหนสวยที่สุดและดีที่สุดค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ ໂອ້ ຄວາມໝາຍວ່າລາວຢາກມາຫຼິ້ນພູຫົວໂລ້ນເນາະ ລາວຢາກໃຫ້ແນະນຳວ່າມາຫຼິ້ນຊ່ວງເດືອນໃດດີທີ່ສຸດເນາະ. ຊ່ວງທີ່ດີທີ່ສຸດຄືຊ່ວງເດືອນ 6 ເປັນຕົ້ນໄປເນາະ ຖືວ່າຊ່ວງນີ້ພູຫົວໂລ້ນຈະຂຽວ ຈະຂຽວເບິດໜ່ວຍເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍມັນຈະເຫັນທະເລໝອກຕອນເຊົ້າເນາະ. ຊ່ວງນີ້ແນະນຳມາຫຼິ້ນຊ່ວງຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ຖ້າຢາກໃຫ້ດີທີ່ສຸດກໍຄືຊ່ວງເດືອນ 9 ເພາະວ່າຊ່ວງເດືອນນີ້ ຊ່ວງນີ້ມັນຈະເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າມັນເປັນຊ່ວງຝົນ ແລ້ວກໍມີນ້ຳໝອກຫຼາຍລົງເນາະຕອນເຊົ້ານີ້. ນີ້ສັງເກດເບິ່ງນີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງເດືອນ 9 ເນາະ ເຫັນເບິ່ງ ເຮົາຈະເຫັນນ້ຳໝອກລົງຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ເດືອນ 9 ກໍໂອເຄ ມາຫຼິ້ນໄດ້ເນາະ. ຄຳຖາມຕໍ່ໄປ น้ำตกภูเบี้ย ทางไปเมืองล่องแจ้ง เดือน 12 ยังมีน้ำตกไหมคะ ນ້ຳຕົກຂ້າງທາງ ທາງໄປວັງນ້ຳຂຽວເນາະ ເດືອນ 12 ນີ້ແມ່ນບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ຈະມີແຕ່ຊ່ວງໜ້າຝົນເທົ່ານັ້ນເນາະ. นาข้าวเก็บเกี่ยวเดือนไหน กำลังวางแผนไปเที่ยว อยากได้บรรยากาศโดยรวมทั้งหมดให้มากที่สุด ทั้งภูหัวโล้นสีเขียว ทุ่งนาข้าว และน้ำตกค่ะ ໂອ້ ຖ້າຢາກໄດ້ບັນຍາກາດຄົບຄັນແບບນີ້ກໍຕ້ອງມາເດືອນ เดือน 8 เนาะ เดือน 7 เดือน 8 ถือว่าเห็นบรรยากาศทุ่งนาสีเขียว ภูโล้นสีเขียว แล้วก็น้ำตกข้างทางเนาะ ช่วงนี้น้ำจะหลาย แท้จริงแหละ xaisomboun นี่เป็นเมืองที่ว่าเหมาะแก่การมาหลิ้นหน้าฝนหลายที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาเดินทางมาช่วงยามฝนกะต้องเช็คสภาพอากาศเนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกหลายแหละ ทาง xaisomboun ทางเข้ามานี่มันอยากเป่เพเนาะ แต่ว่าก็มาหลิ้นได้เนาะ เส้นทางเข้ามาก็คือว่าหั้นแหละ มันก็อยากทางยากแน่เนาะ ไซสมบูนนี่เหมาะแก่การแบบว่ามาเที่ยวแบบชิลๆเนาะ หรือว่าแบบพวกใดสิแบบสายลุยแบบแอดเวนเจอร์นี่ อาจจะมักเนาะ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดที่แบบมักแบบทะเล บ่มักปีนเขา บ่มักความลำบากหั้นนะ ก็บ่อยากแนะนำมาเที่ยวปานใดเนาะ แต่ว่าภูโล้นก็มาเที่ยวได้เนาะ มันปีนง่าย ปีนสบาย ย่างขึ้น มันเป็นทางบ่ได้ยากหลายเนาะ แล้วก็อันนั้นเนาะ ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวก็คือช่วงเดือน 11 เนาะ 11 เป็นต้นไปเนาะ ไซสมบูนมีบริการให้เช่ามอไซค์ไหมคะ คิดค่าบริการคันละเท่าไหร่ ปัจจุบันนี่ค่าบริการเช่ารถจักรนี่แม่นมีแล้วเด้อ อยู่ที่ xaisomboun เนาะ มันจะมีอยู่สองฮ้านเนาะ หรือว่าหลายฮ้านก็บ่มีเนาะ แต่ว่าที่ฮู้นี่ หนึ่งเนาะ รถเช่าอยู่บ้านพักภูผาหมอกบ่ หรือว่าสายภูหมอก <laughs> บ่จื่อ อยู่ข้างคิวรถตู้นะ มีบริการเช่ารถจักรเนาะ วันหนึ่งประมาณแสนปลายแหละ 150,000 นี่แหละพี่น้อง 150,000 กีบเนาะ แล้วก็ฮ้านที่ 2 ก็คือฮ้านที่ว่าบ่าวติ่งไปรีวิวเนาะ อยู่บ้านภูหัวช้าง อันนี้ก็คันหนึ่ง 150,000 คือกัน ถือว่าขี่ได้ทั่วตัวเมืองเลยเนาะ ภายในแขวง xaisomboun ขี่ได้ ออกนอกแขวงบ่ได้เนาะ ถือว่าอยากไปล่องแจ้งล่องซาน ไปเมืองฮ่มเมืองท่าโทมนี่ ไปได้เนาะเพิ่นว่า แต่ว่าก็ต้องมีเอกสารครบเนาะ มาคำถามต่อไป สถานีบริการรถขากลับเข้าเมืองเวียงจันทน์มีกี่รอบคะ สถานีอยู่ไกลไหมจ๊ะ ก็บ่ไกลเนาะ สถานีก็อยู่ตัวเมืองนี่แหละ มันก็มีทุกมื้อเนาะ มันก็มีเช้า ตอนเช้าก็มีเนาะ ตอนเช้านี่เริ่มจาก 7 โมงเป็นต้นไปจนหา 12 โมงเนาะ ก็จะมีหลายรอบอยู่เนาะ 12 โมง 1 โมง 2 โมงก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าบ่แน่ใจ 1 โมง 2 โมงมีหรือบ่ แต่ว่า 1 โมง 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนี่ถือว่า บ่มีแล้วเนาะ ก็มีหลายรอบอยู่ ประมาณสามสี่รอบนี่แหละ จะมี 7 โมง 9 โมง 11 โมง 12 โมง แล้วก็ 1 โมงเนาะ จะเป็นรถตู้เด้อ มันบ่แม่นรถเมล์เนาะ รถเมล์ก็มีอยู่ แต่ว่ารถเมล์นี่ออก แต่ต้องออกแต่เช้า มันจะมีรอบเดียวเท่านั้น คือ 7 โมงเนาะ คำถามต่อไปเนาะ ตอนนี้มีที่พักเยอะไหม กะจะไปเที่ยวช่วงวันหยุดแบบ walk in walk in บ่ <laughs> ไม่จองห้องพักเลย ไม่แน่ใจว่าจะมีที่พักว่างให้เข้าพักหรือเปล่าเมื่อไปถึงคะ โอ้ อันนี้เป็นคำถามที่ดีหลายเนาะ สำหรับบ้านพักอยู่ไซสมบูนนี่มีหลายเด้อพี่น้องเอ้ย หลาย แต่ก็บ่ว่างคือกันเด้ เพราะว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้เขาเจ้าเข้ามาหลิ้นหลายเนาะ แล้วก็เขาเจ้า ช่วงนี้คนมาแขวงไซสมบูนหลายเนาะ บางครั้งบ้านพักแต่ละบ้านพักนี่เต็มก็มีเด้ คันซั่นแหละ ทางที่ดีคือให้จองบ้านพักไว้ก่อน ให้จองบ้านพักไว้ก่อนเนาะ บ้านพักที่แนะนำก็คืออยากแนะนำก็มีหลายอยู่เนาะ บ้านพักนิวซีแลนด์นี่ก็ใกล้ภูหัวโล้นเนาะ ติดกับภูหัวโล้นเลยนะ วิวบรรยากาศ เปิดหน้าต่างออกมาเห็นภูหัวโล้นเนาะ ย่างขึ้นตอนเช้าก็ได้ แล้วก็บ้านพักวายุ วายุนี่ก็โอเคเนาะ คืนหนึ่งแสนปลาย เดี๋ยวนี้ 150,000 แล้ว แต่กี้ 100,000 เนาะ ที่พักสะอาดเนาะ ที่สำคัญก็มีร้านอาหารอยู่ในบ้านพักหั้นแหละเนาะ มีหมี่เกี๊ยว อาหารตามสั่ง สั่งได้เนาะ แต่ว่าบ้านพักวายุนี่อยากเต็มเด้ คันซั่นแหละต้องได้โทรจองก่อนล่วงหน้า แต่ถ้ามาหลิ้นไซสมบูนก็ มันก็สิมีอยู่ดอกเนาะ มีว่างอยู่เนาะ แต่ว่าที่สำคัญคันมาแล้วก็อยากให้ คันว่าสิวางแผนมาก็อยากให้จองก่อนแหละเนาะ เพื่อบ่อยากให้เสียเวลานะเนาะ โอเคพี่น้อง อันนี้ก็คือคำถามเนาะ ที่ว่ารวบรวมมาตอบให้ ก็ยังมีหลายๆ อันอยู่เนาะ ที่ว่าเขาเจ้าตอบมานะ ก็คล้ายๆ คือกันนั่นแหละเนาะ ว่าไซสมบูน ไปเที่ยวไซสมบูนช่วงไหนดีที่สุดนะ ก็ช่วงยามฝนนี่แหละพี่น้อง ยามฝนหายามหนาวเนาะ เดือน 12 เดือน 5 เดือน 5 หาเดือน 12 พี่น้อง ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการมาเที่ยวแขวงไซสมบูนเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้า บ่าวติ่งมาเดินเล่นเนาะ ย่างเล่นอยู่ที่แคมป์น้ำจังเนาะ เห็นบ่บรรยากาศ คันยามหนาวนี่เฮาจะเห็นแนวนี้เนาะ แต่ถ้าหากวิดเดือน 12 ไปแล้ว บ่อยากให้แนะนำ บ่อยากให้มาเด้อ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเขาจะจูดป่า ควัน PM นี่ โอ้ เต็มเลย บ่อยากแนะนำปานใดเนาะ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບວິດີโอนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ข้อมูลใดที่ว่าบ่าวติ่งบอกไปที่ว่ามันยังขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ มื้อนี้บ่าวติ่งก็มาให้ข้อมูล ตอบคำถามเนาะ ทางวิดีโอเนาะ บ่าวติ่งก็สิตอบเป็นข้อความหั้นแหละ แต่ว่ามันค้านพิมพ์นะ มันยากพิมพ์ว่าง่าย ก็เลยมาตอบเป็นวิดีโอให้เนาะ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์บ่หลายก็น้อย ให้หลายๆ คนที่ว่าอยากมาหลิ้นแขวงไซสมบูนเนาะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สิแล่นไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี